ทุกข์เพราะอะไรล่ะ ทุกข์เพราะความยึด ทุกข์เพราะความรัก ทุกข์เพราะความอยาก หลวงตาเคยพูด ร่างกายเนี่ยธาตุเนี่ยรูปเราเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย อันเนี้ยทุกข์จริง เขาเรียกว่าทุกข์ของธาตุสี่ทุกข์แบบของพวกเราเนี่ยทุกข์จริง ป่วยจริง เป็นโรคจริง เรียกว่าอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ทุกข์ของธาตุเนี่ยเสื่อมสิ้นตั้งอยู่เสื่อมไปเป็นธรรมดา อยู่ในกฎของไตรลักษณ์แต่ทุกข์ที่ว่าเนี่ยทุกขสัจจะเนี่ยเป็นทุกข์ที่ไม่มีอยู่จริง เรียกว่าเป็นอนิจจัง ทุกข์เพราะความคิด ทุกข์เพราะความรักความชัง ทุกข์เพราะความอยากได้ อันนี้ไม่จริง ไม่มีจริง ทุกข์เพราะอารมณ์เนี่ยเรียกว่าอนิจจังที่เกิดขึ้นและดับลงอยู่อย่างเงี้ยตั้งอยู่ไม่ได้ ไม่จริง ไม่มีจริง ที่มันมีจริงเพราะเราไม่รู้ ทุกข์ในกายเนี่ยมันตายจริง เสื่อมจริง เป็นโรคจริง เรียกว่าเป็นกฎของไตรลักษณ์รักษาตามสภาพและตามอาการที่ป่วยจริงไหมปวดหัวปวดอะไรป่วยอย่างเงี้ยอันนี้ตัวเนี้ยแต่ทุกขสัจจะทุกที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเนี่ยทุกอริยสัจสี่ทุกนี้ไม่มีอยู่จริง